สวัสดีครับผมอยู่กับผมเนิร์ดนะครับจากช่อง Anime Story กันนะครับผม ซึ่งวันนี้นะผมจะมาจัดอันดับนะผมเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไปกดแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผม อันดับที่ 5 นะผม Rengoku Kyojuro นะครับผมสำหรับเหตุผลนะครับผม ที่ผมให้ Rengoku Kyojuro เนี่ยมาเป็นอันดับที่ 5 เพราะว่า ผมว่านะRengoku Kyojuro เนี่ยเป็นเสาหลักอีกคนที่ แข็งแกร่งเหมือน 12 อสูรจันทราเลยนะครับผมถ้าใครได้ดูมังงะนะผมตอนที่ Rengoku Kyojuro สู้กับอาคาสะนะผมอสูรข้างแรมนะผม อสูรข้างคลื่นสิอสูรข้างคลื่นนะผมลำดับที่ 3 นะผมก่อนที่ Rengoku Kyojuro เนี่ยจะตายนะผม เขาได้สู้กับอาคาสะอย่างสูสี จริงๆนะผมพูดไปพูดมาก็เสียดายนิดหน่อยนะ เพราะว่าตอนที่ Rengoku Kyojuro เนี่ย ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ย เขาได้ล็อกกันนะครับผมอาคาสะเอาไว้นะเคียวจูโร่เนี่ย เขาได้ กะว่าจะตายพร้อมอาคาสะเลยนะครับผมแต่ว่าในตอนนั้นอ่ะ ดวงอาทิตย์มันใกล้จะขึ้นแล้วไง เขาก็เลยแบบล็อกอาคาสะไว้ให้อาคาสะเนี่ยโดนแสงอาทิตย์ตายนะครับผม ซึ่งอาคาสะเนี่ยมันได้ตัดแขนตัวเองนะผมมันสามารถหนีไปได้อะทำให้ผมรู้สึกเสียดายนิดหน่อยนะสำหรับตอนนั้นในมังงะนะ โอเค ก็ spoil นิดหน่อยแล้วกันไม่ว่ากันนะ โอเคนะผมนี่ครับคือเหตุผลนะครับผมที่ผมให้Rengoku Kyojuro เนี่ยไปเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดอันดับที่ 5 นะครับผมไปดูอันดับที่ 4 กันเลย สำหรับอันดับที่ 4 นะผมยกให้โทมิโอกะกิยูนะผม สำหรับเหตุผลเนี่ยอาจจะไม่ค่อย สมเหตุสมผลเท่าไหร่แต่ก็ ผมชอบนะ ก็เลยยกมาเลยกัน ผมว่านะโทมิโอกะกิยูเนี่ยเป็นอีกคนที่แข็งแกร่งมากนะผม เช่นในตอนที่โทมิโอกะเนี่ยไปช่วยทันจิโร่นะครับผมกับเนซึโกะ ในตอนที่สู้กับรุยนะครับผมอสูรข้างแรมนะครับผมระดับที่ 5 นะ ในตอนนั้นนะทันจิโร่เนี่ย เกือบจะชนะลุยอยู่แล้วนะผมแต่ว่าโทมิโอกะเนี่ยดันมาแย่งซีนซะก่อนนะครับผม ก็เลยทำให้เสียดายหน่อย ไม่งั้นเนี่ย ทันจิโร่ได้กลายเป็นเสาหลักกันเนี่ย นี่นะครับผมก็คือเหตุผลนะ ที่ ผมให้โทมิโอกะกินยูเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดอันดับที่ 4 นะ ไปเราไปดูอันดับที่ 3 กันเลยนะครับผมไป สำหรับอันดับที่ 3 นะ ผมยกให้โคโจชิโนบุนะผมว่านะโคโจชิโนบุเนี่ยเป็นคนนะที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกับสองคนที่ผ่านมานะ ผมว่าโคโจชิโนบุเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับนะ โดมานะผมอสูรข้างแรมโดมานะ ซึ่งตอนแรกชิโนบุเขาคิดว่าตัวเองไม่สามารถชนะโดมาได้อยู่แล้วนะผมเขาก็เลยได้ กินพิษเข้าไปนะผมทำให้พิษเนี่ยไหลเวียนไปทั่วตัวของเขานะผมให้มันซึมเข้าไปในเส้นเลือดนะ เพราะว่าพอหลังจากที่โคโจชิโนบุตายนะผมเขากล่าวว่าโดมานะมันจะกินเหยื่อหลังจากที่ฆ่าเหยื่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม ก็อันนี้อาจจะไม่งงนะผมทำเป็น map เลย โอเคนะอันนี้คือ map นะตอนแรก โดมาฆ่าชิโนบุ แล้วก็ พอหลังจากชิโนบุตาย ชิโนบุตายแล้วก็โดมากินชิโนบุ กินชิโนบุนะแล้วก็ มากินแล้วก็ตาย โดมาก็ตายนะ นี่นะผมว่าปวดหัวนิดหน่อยนะแต่ว่ามันน่าจะสมเหตุสมผลนะ นี่นะผมที่คือเหตุผลที่ผมให้โคโจชิโนบุนะครับผมเป็นเสาหลักลำดับที่3ที่ผมให้แข็งแกร่งที่สุดนะครับผม เราไปดูอันดับที่2กันเลยซาเนมิเป็นเสาหลักอีกคนนะที่แข็งแกร่งเหมือนกับ 3-4 คนที่ผ่านมานะตอนที่สู้กับโคคุชิโบนะผมซึ่ง ซาเนมิเนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักนะผมที่สามารถ สังหารโคคุชิโบได้นะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ย การที่ต่อสู้เนี่ย มีคนเข้าร่วมคือซาเนมินะผมเกียวเมมุอิชิโร่นะผมแล้วก็เกนยะนะ ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้ผมเราสามารถสังหารโคคุชิโบได้นะแต่ว่าความสูญเสียของเกนยะมุอิชิโร่นะผม จะมีความโศกเศร้า ต่อคือเกนยะเนี่ยเป็นน้องชายของซาเนมินะผม แต่ว่าเป็นอีกคนนะซาเนมิเนี่ย คือผ่านอะไรมาเยอะนะเหมือนกับเสาหลักคนอื่นๆนะ แล้วก็เป็นคนที่สังหารโคคุชิโบสู่ข้างแรมอันดับที่1เลยนะผม โอเคเราไปดูอันดับที่1กันแล้วผมอันดับที่1นะผมยกให้เกียวเมฮิเมชิมะนะครับผมซึ่งเหตุผลที่ผมให้เกียวเมเป็นอันดับที่1นะผมเพราะว่า เกียวเมนะเป็นอีกคนหนึ่งที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกับโคคุชิโบนะอาจจะมีพลังมากกว่าโคคุชิโบด้วยนะครับผม ซึ่งในการต่อสู้เนี่ย ที่ แสดงให้เห็นพละกำลังของเกียวเมนะครับผมมีอยู่2การต่อสู้นะตอนที่สู้กับศึกสุดท้ายนะผมที่สู้กับมุซันแล้วก็ตอนที่สู้กับโคคุชิโบนะ ซึ่ง ตอนที่สู้กับโคคุชิโบนะ เกียวเมนะเป็นอีกคนนะที่ช่วยซานิมิสังหารโคคุชิโบนะ ส่วนใน ศึกในศึกสุดท้ายนะ1-3และในศึกสุดท้ายนะผมที่สู้กับมุซันนะ เกียวเมเนี่ยเป็นคนที่สามารถสังหารมุซันนั้นได้แล้วนะ ซึ่งเขาได้เสียชีวิตในการต่อสู้ครั้งนี้นะทำให้ เหลือเสาหลักแค่2คนนะก็คือซาเนมิแล้วก็โทมิโอกะกิยูนะครับผม โอเควันนี้ก็จบไปแล้วครับสำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ วันนี้ผมลาไปก่อนบ๊ายบาย ขี้เกียจตัดต่อ